ถามว่าวันนี้เนี่ย ตัวผมเอง แล้วก็ท่านปลัดและท่านเลขาธิการประกันสังคม เราผิดหวังไหม สำหรับตัวผมเองผมเรียนตรงๆเลยครับว่า ผม ค่อนข้างผิดหวังก็ต้องเรียนตรงไปตรงมานะซึ่งเราตั้งเป้าไว้ไม่น้อยกว่า 50% แต่วันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็มาใช้สิทธิ์เพียง 18.36% ของฝ่ายลูกจ้าง แต่ฝ่ายนายจ้างเราก็ใกล้เคียงนะครับเราได้ 46.82 ก็ใกล้เคียงกับเป้าที่เราตั้งไว้แต่ถามว่าจากการที่ผมให้สัมภาษณ์มาโดยตลอด ผมอยากจะได้สัก 70-80%
ลงทะเบียน 850,000 เลือกจริง 150,000 นะคะ 18 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆทางกระทรวงทางสำนักงานเขาพยายามชี้แจงเมื่อวานเหมือนกันว่าที่ผ่านมาก็พยายามรณรงค์ประชาสัมพันธ์กันเต็มที่นะ อย่างเช่นส่ง SMS แจ้งเตือนในแอปพลิเคชันก็มีค่ะ ยกตัวอย่างของดิฉันนะประกันตนมาตรา 39 ก็ได้ SMS นอกจากที่แจ้งตัดเงินประกันสังคมแล้วเนี่ยก็มี SMS เตือนให้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม1ครั้งถ้วนก่อนวันปิดลงทะเบียนค่ะดิฉันคุยกับอาจารย์อนุสรณ์ธรรมใจอาจารย์เป็นหนึ่งในอนุกรรมการที่ร่างหลักเกณฑ์วิธีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมนะคะก็ร่างเสร็จมานานแล้ว2 ปีกว่าเพิ่งจะได้เลือกกันอาจารย์ว่าถามอาจารย์เหมือนกันว่ามองยังไงการเลือกบอร์ดครั้งแรกแล้วคนมาใช้สิทธิ์กันน้อยมากแบบนี้อาจารย์เล่าให้ฟังย้อนหลังเหมือนกันนะคะว่าจริงๆร่างหลักเกณฑ์เนี่ยพยายามนำเสนอวิธีการที่จะอำนวยความสะดวกแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเสนอด้วยอยากจะให้เลือกผ่านแอปแต่ทีนี้มันจะไปติดขัดในเงื่อนไขของการเลือกตั้งที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นทางกกต.อย่างเช่นทางกระทรวงเองก็สะท้อนมาท้ายที่สุดก็ลงเอยกับการใช้สิทธิ์ออนไซต์ก็คือต้องไปที่หน่วยเลือกตั้งอยู่ดีค่ะและด้วยความที่มันอาจจะเป็นเลือกตั้งแบบเฉพาะก็คือคนที่มีสิทธิ์เนี่ยต้องเป็นผู้ประกันตนต้องเป็นนายจ้างที่จ่ายเงินสมทบเท่านั้นถึงจะเลือกตั้งได้ดังนั้นก็เลยต้องลงทะเบียนก็เป็นที่มาของเสียงสะท้อนเหมือนกันถึงความยุ่งยากในการจะเลือกตั้งครั้งแรกนี้แต่จะอย่างไรหลายคนไม่รู้เลยค่ะว่ามีการเลือกตั้งแบบนี้เกิดขึ้นดังนั้นก็ควรจะประชาสัมพันธ์เชิงรุกให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
หนึ่งคือการประชาสัมพันธ์เนี่ยมันต้องเชิงรุกกว่านี้
ค่ะ
นะครับ ประเด็นที่สองก็คือเงื่อนไขหรือขั้นตอนในการไปใช้สิทธิ์เนี่ย มันจะต้องทำให้มันง่าย
ค่ะ
ไม่ยุ่งยาก
ค่ะ
นะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย การ ให้มีการเลือกตั้งกรรมการ ประกันสังคมเนี่ย ที่เป็นผู้แทนฝ่ายนายจ้างและลูกจ้างเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการ สร้างให้เกิดประชาธิปไตย
ค่ะ
ในการบริหาร กองทุนประกันสังคม
อืม
ซึ่งมันก็จะเป็น ทำให้ประชาธิปไตยในทางเศรษฐกิจเนี่ยมันหยั่งรากลึกมากขึ้นคือมันเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
ฉะนั้นครั้งแรกเนี่ย ก็ไปใช้สิทธิ์กันน้อยก็เข้าใจได้ ซึ่งก็ต้องเอาปัญหาทั้งหลายเนี่ยมาปรับปรุง สำหรับการเลือกตั้งทั้งต่อไป
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แต่ว่าผลการเลือกตั้งที่ออกมาเนี่ยก็เห็นชัดว่าการไปใช้สิทธิ์ของผู้ประกันตนเนี่ย เป็นการใช้สิทธิ์ที่มีคุณภาพเพราะเราได้ตัวแทนผู้แทนที่มีคุณภาพ
ค่ะ
ทั้งทางฝั่งนายจ้างและลูกจ้าง
คนที่ได้รับเลือกตั้งเป็นบอร์ดประกันสังคมชุดแรกนี้จะทำหน้าที่ 2 ปีด้วยกันนะคะ รายชื่อตามที่ขึ้นมาเลย ฝ่ายนายจ้างเนี่ย 7 อันดับแรก ส่วนฝ่ายของลูกจ้างที่อาจารย์ยอมรับบอกว่ามันเป็นชื่อที่มีคุณภาพเลยนะ ฝั่งลูกจ้างคนที่ได้รับเลือกเกือบจะยกทีมก็คือทีมประกันสังคมก้าวหน้าค่ะ ซึ่งพอทราบผลเขาก็ออกมาแสดงความขอบคุณก็จะทำงานกันเต็มที่เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของผู้ประกันตนกันด้วยค่ะ
ให้วันนี้ 24 ธันวาคมเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง พวกเราพร้อมที่จะคุยกับผู้สมัครทุกทีมในการนำเสนอเชิงนโยบาย และเช่นเดียวกัน ตามแผนนโยบายที่พวกเราได้ทำการหาเสียงไว้ทั้งหมด มีการคิดคำนวณอะไรไว้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรับเกณฑ์การลงทุนของสำนักงานประกันสังคม ให้ไปอยู่กับกลุ่มทุนที่มีธรรมาภิบาล ไม่รับใช้ระบบทุนผูกขาดและอำนาจนิยม นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะทำ การสร้างพื้นที่การมีส่วนร่วมที่ไม่ผูกติดกับสหภาพกลุ่มเดิมๆ เป็นสิ่งที่เราจะพยายามสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
เวลาทำงานสั้นๆแค่ 2 ปีก็จริงนะคะ แต่หน้าที่สำคัญมากก็คือจะต้องเสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีเกี่ยวกับนโยบายเกี่ยวกับมาตรการในการประกันสังคม การวางระเบียบการเงินการคลัง การรักษาเงินกองทุน การวางระเบียบจัดหา ประโยชน์ของกองทุนเป็นต้นค่ะ ซึ่งการจัดหาผลประโยชน์ของกองทุนนี่แหละค่ะที่เป็นความคาดหวังของผู้ประกันตนนะท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าที่ผ่านมาการบริหารจัดการกองทุนเนี่ยมันทันกับความเปลี่ยนแปลงของยุคของสมัยไหมโดยเฉพาะความท้าทายหลักนั่นก็คือตอนนี้เราเป็นสังคมสูงวัยแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเงินที่จะไหลเข้ากองทุนมันจะน้อยลงเงินที่ไหลออกจะมากกว่า สถานะกองทุนณขณะนี้กว่า 2 ล้านล้านบาทดูแล้วน่าจะมั่นคงเพียงพอ แต่มันจะพอถึงวันที่จะต้องไหลออกจริงหรือไม่ค่ะ
แม้ว่าเงินกองทุนประกันสังคมเนี่ย
อา ค่ะ
มันจะมีอยู่ ค่อนข้างมากในเวลานี้นะและเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ
ประมาณ2ล้านล้านกว่าบาท
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็มีการทำการคำนวณ ในแง่ของคณิตศาสตร์ประกันภัย
ค่ะ
เนื่องจากว่าสังคมไทยเนี่ยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ แล้วต่อไปเนี่ย ก็จะเป็น ผู้สูงคือเป็นสังคมผู้สูงอายุที่เป็นระดับสุดยอด
ค่ะ
ที่มันจะ เป็น super aging society
อืม
ซึ่งมันจะทำให้มีเงินไหลออกจากกองทุนประกันสังคมเนี่ย มากกว่าเงินไหลเข้าเพราะว่าประชากรในวัยทำงานนี่จะลดลง นะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นอันนี้เป็น ประเด็นทางด้านความยั่งยืนทางการเงินของระบบประกันสังคมโดยเฉพาะในส่วนของกองทุนชราภาพ
ค่ะ อืม
กรรมการชุดใหม่เนี่ย จะต้องเข้าไปดูแลในเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
นอกเหนือจากการเพิ่มสิทธิประโยชน์
การดูแลที่ว่านะคะอาจารย์ก็มองด้วยเหมือนกันว่าอาจจะต้องถึงขั้นที่จะต้องเพิ่มเงินสมทบในส่วนของลูกจ้างของนายจ้างด้วยหรือเปล่านะคะทีนี้อาจารย์ยังคาดหวังต่อด้วยว่าบอร์ดชุดใหม่เนี่ยน่าจะต้องไปค่อยๆปรับปรุงการบริหารองค์กรจนนำไปสู่การนำประกันสังคมออกมาเป็นองค์กรอิสระได้ค่ะเพื่อการบริหารงานที่คล่องตัวมากขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ถูกครอบงำจากฝั่งการเมืองฝั่งรัฐ แล้วยังมองในแง่ของการลงทุนที่ดีขึ้นกว่านี้ค่ะธรรมาภิบาลและความโปร่งใสเองก็ต้องมีแต่สำหรับผู้ประกันสังคมตอนนี้สิ่งที่พวกเขาคาดหวังเบื้องต้นเลยนะก็คือช่วยหน่อยประชาสัมพันธ์สิทธิประโยชน์ต่างๆและการปรับปรุงสิทธิประโยชน์ของพวกเขาให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงมั้งคะเพราะว่าเหมือนแบบพอเรามองว่า ไม่ค่อยได้รับข่าวสารค่อนข้างน้อยมันจะมีแค่สื่อบางสื่อที่เขาแบบเหมือนทำวิดีโอทำคลิปมาเหมือนบางครั้งเหมือนสวัสดิการบางอย่างเราก็ไม่รู้เหมือนอย่างอาจ รุ่นเพิ่งเคยได้ยินแค่เงิน60 บาทตอนอายุ60อะค่ะ ถึงจะได้รับเงินบางคนก็ไม่ทราบนะคะเออเพิ่งมาได้รู้เหมือนกันแล้วก็การเปลี่ยนแปลงสมมติจากเปลี่ยนจาก33เป็น39สิทธิ์เงินหรืออะไรเงี้ยที่จะได้รับน้อยลงหรืออะไรเงี้ยค่ะมองว่าตรงเนี้ย มันยังไม่เขาเรียกอะไร เหมือนใช่ไม่ใช่ไม่ตอบโจทย์เหมือนแบบเรามันไม่คุ้มอ่ะ พอเราส่งมาทุกทั้งทำงานมาแล้วส่งมาตลอดส่งมาตลอดแต่พอเรามาเปลี่ยนเป็น39เงินมันก็ลดลง
น่าจะดีขึ้นนะคะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเพิ่งเลือกครั้งแรกใช่ไหม
มีสวัสดิการอะไรที่เราอยากจะให้มีการเพิ่มหรือว่าบรรจุเข้ามาใหม่ ในฐานะผู้ประกันตนนะคะ
การดูแลรักษาค่ะรู้สึกว่าไปโรงพยาบาลนี่แบบว่า มัน มัน มันยัง มันน้อยอยู่กับประกันสังคมอ่ะไปบางทีมันแบบว่าอันนู้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้มันก็มีนะคะ